สวัสดีค่ะแม่กอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่กอครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กอค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ
ครับ
ไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับได้ข่าวว่าคุณแม่นี่ ฝันจะจะจังจังๆเนาะครับเนาะก็เลยมาตามไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
ค่ะ คุณแม่ฝันมื้อใดคะคุณแม่
ฝันได้สามมื้อล่ะ
ฝันได้สามมื้อเนาะค่ะ
ในสามมื้อฝันฝันว่าตอนประมาณสิสามสี่ทุ่มนี่สิเข้านอนนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมสามสี่ทุ่มสิเขานอน
ในฝันฝันก็บ่ยากฝันเห็นตัวเลขขึ้นเลยเด้
อืมครับ
เห็นสองโตเต็มๆเลยล่ะ
อืม
ครับ
อืมมัน
มันขึ้นมาตัวโตตัวหน้าแรกนี่มันก็สิจำบ่ได้แต่ว่าที่ <coughs> คุ้นๆน่ะ
ครับ
มันสิเป็นข้างหน้านี่มันจะเป็นเลขหกกับเลขศูนย์น่ะศูนย์มันเป็นตอนแรกมันจะเป็นเลขศูนย์
ค่ะ
บัดนี้มันมันบ่เห็นมันจะเป็นตัวหกมาบัดนี้
อืม
ตัวหกมันมันมันเปลี่ยนมาอีกบัดนี้มันมันบ่ขึ้นบัดมันเป็นมันขึ้นมาเลยเด้มันตัวเลขขึ้นมาเลยบัดนี้ เต็มๆเลยในฝันน่ะนะห้าหกเลย
ห้า
ห้า
นะ
หก
หก
แม่นขึ้นเลยเป็นตัวเลขขึ้นเลยเด้
ขึ้นแบบชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยจ้ะ
แต่ก่อนที่สิขึ้นห้าหกนี่มันเป็นเด็กศูนย์บ่คะ
มันจะมีข้างหน้ามันจะมีโตมา มันมาสามโตเด้
ค่ะ
มาสามโตแต่ว่าคือแต่สามโตมันจะเป็นเลข เลขแปดนี่ล่ะ
เป็นเด็กแปด
มันขึ้นเลขแปดแปดห้าหกน่ะ แต่ว่ามันมันเคลื่อนไปบัดนี้มันบ่เห็นบัดนี้มันเป็นเลขหกแทนบัดนี้เลขก็เลขศูนย์ก็เคลื่อนไปอีก มันมาปุ๊บมันเป็นห้าขึ้นมาอีกในฝันนั่นน่ะห้าหกสั่นๆเลยมันขึ้นเลย
อืม
ห้าหกสั่นตอนแรกนี่มันเป็นเด็กแปดแม่นบ่
เด้ แต่ เลขแปด
เด็กแปดแล้วก็มาเด็กไรอีก
เลขหก
แล้วก็มาเด็กหก
แล้วก็มาเลขศูนย์บาดนี้
แล้วก็มาเด็กศูนย์
อืมเป็นเลขแปดแปดเป็นเลขแปดก็แล้วก็มันมันก็จะเป็นห้าหกไป
อืม
บาดนี้ห้าหกนี่คือชัดเจนเลยสองตัว
ชัดเจนเลยสองตัวเลยบาดนี้
อื มตอนแรกตอนแรกนี่คือเด็กแปดเนาะค่ะ
เป็นเลขแปดเลขหก
เด็กแปดแล้วก็หกแล้วก็ศูนย์
ศูนย์
สามตัวนี่เอาแปดหกศูนย์เนาะค่ะ
แม่น แม่น
บาดนี้สองตัวที่มันขึ้นมาสุดท้ายชัดเจนนี่ก็คือหกห้าบ่คะ
ห้าหก
ห้าหกเนาะค่ะ
จ้ะมันสิขึ้นมาเลยน่ะ
ค่ะห้า
อืม
จ้า
หกชัดเจนเพิ่นว่าค่ะ
ชัดเจน
ครับ
แต่ว่าจะเลขศูนย์นี่มันก็หายมันมันสิมามันก็หายไปอีก
อืม
อืม
แต่ว่าในความฝันว่าตัวเจ้าของฝันนั่นดีใจเลยว่าอู้เลขมันก็สิมาตรงมาดีแท้ว่าในฝันนี่ว่า
อืม
อืม
ประมาณตีสามตีสี่ก็ที่แจ้งน่ะ
ครับ
อืม
ก็สิประมาณเกือบตีห้ากับหกโมงสิลุกนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
มันนี่มาฝันมันมันขึ้นมันฝันมามันเคลื่อนไปหมดบัดนี้
อืม
เออสิว่าจำบ่ได้ก็บ่แม่นน่ะ
อืม ค่ะ
มันไหลไปเลยเด้คือคือเลขแปดเด้
อืม
อืม
คือเลขแปดและเลขห้าแต่ว่ามันเป็นเลขหกบัดนี้
อืม
หกศูนย์บัดมันบ่มาบัดมันมาไหลมามันนี่
มัน
วึบมาเป็นห้าหกเลย
อืม ที่แรกคุณแม่ลองนึกเบิงว่าที่แรกที่เห็นอีหลีน่ะ
เออ เออ
เห็นเป็นเลขหยังมาก่อน
เดี๋ยวสิลองนึกเบิ่งคือกันว่ามันสิเป็นเลขอิหยังน้อ เบิ่งสามตัวเนาะ สามเลข
คุณแม่ลองคิดเบิ่งดูตอนนี้คิดเบิ่งคัก
คิดอยู่ เลข เดี๋ยวจะเป็นเลขหยัง ห้าหก สี่แปด โอ๊ย เลขหกนี่ล่ะ
อืมเลขหก
เลขหกเลขแปดนี่ล่ะ
ที่แรกนี่เป็นเลขแปดคล้ายๆเลขแปด
แม่น
ๆอืม
มา แล้วก็มีเลขหกแล้ว
แม่น แม่น
แล้วก็เลข
ก็เลขศูนย์มาแต่ว่าแ
เลขศูนย์
ศูนย์
ต่ว่าสามตัวนี่มาทีมาที่มาทีละตัวเนาะคุณแม่เนาะ
มาทีละตัว บัดนี้
แบบว่ามัน
อืม
มันมันมา
แวบขึ้นมาทีละตัว
แม่น มันมาใส่นำกันปึ๊บ เทื่อเดียวมันมาเป็นตัวเลขขึ้นห้าหกเต็มเต็ม
อืม ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ชัดเจนแห้ง
เป็นชัดเจนตัว
ครับ
ค่ะเพราะว่าคุณแม่นี่เพิ่นบอกเนาะค่ะ
นี้
เพิ่นบอกแอดเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นเลขสองตัวขึ้นมาแบบชัดเจน
แม่น แม่น
เพิ่นว่า
ตัวนี้แหละห้าหกนี่ล่ะเต็มเต็มตัวนี้
ห้าหกเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ห้าหกนี้
เต็มเต็ม
มาพร้อมกันชัดเจนแต่ว่าเลขสามตัวก่อนที่คุณแม่เพิ่นบอกว่าเห็นเลขแปดแล้วก็มีเลขหก
แม่น ชัดเจนเลย อืม
แล้วคือจังเป็นเลขศูนย์มาอีกนี่มันสิแวบขึ้นมาทีละตัวแม่คุณแม่อืมมันแวบขึ้นมาทีละตัวแล้วก็หายไป
มันหาย หายไปหมด หายหมด
แล้วก็ขึ้นมา
เออละบัดนี้
มาคืนมา
ใหม่
อืมครับ
วูบมาเลยบัดนี้ห้าหกเลยเต็มเต็ม
ครับแต่ว่าห้าหกนี่ก็มาพร้อมกันวึบ
อืมค่ะ
มาพร้อมกันมาเลย
ขึ้นมาเลย อืมครับ
ค่ะ
เต็มเต็มห้าหกเลยจ้ะในความ
ครับ
อืม
ฝันน่ะ
มั่นใจคักบ่รอบนี้
มั่นใจติล่ะ
อืม
อืมมั่นใจ
ห้าหก
ตั้งแต่มา
ติล่ะ
เลย
ตามความฝันกับคุณแม่เนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
กับคุณแม่ก็เพิ่นก็บ่เคยฝันแนวนี้จักเที่ยครับผมเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิฝันเป็นเรื่องราวเนาะครับเนาะ
แม่น เป็นเรื่องเป็นราวมา
คุณแม่เพิ่นฝันเป็นเรื่องราว
แม่น
แต่ว่ารอบนี้มาคุณแม่ฝันสั้นๆแต่ว่าเห็นเป็นตัวเลขเลย
แต่ว่ามันตัวเลขเด็ดดีเนาะมันขึ้นน่ะ
ครับแต่ว่า แนวนี้ครับบ่ได้แปลยากเนาะครับมาสาวหนิง
บ้าน
อืม
เห็นเป็นตัวจะๆเลย
ค่ะ แล้วตัวเลขที่คุณแม่เห็นขึ้นมา มันเป็นตัวสีไหนคะคุณแม่
มันเป็นตัวสีขาว
เป็นตัวสีขาวเนาะค่ะ
สีขาวเทา
ขาว
อืม
ๆแม่น
เทาๆลอยมาแล้วก็หายไป
ลอยมาก็ตั้งข้างหนึ่งอยู่เลย
อืมครับ
อืม ตั้งครึ่งหนึ่งอยู่เลย
จนแจ้งจนจนหัวจนลุก
อื
จนว่าขึ้นมาเลยเดะ
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าหก
ค่ะอืม
เต็มๆเลย
ครับ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจพร้อมค่ะท่านผู้ชมรอบนี้
มั่นใจจ้ะ จ้ะ แม่น
ห้าหกเนาะค่ะห้าหกหกห้ากลับไว้นำแน่เนาะค่ะ
แม่น ห้าหกหกห้าแม่น
ค่ะ หรือบอกะอาจสิฝันขึ้น หรืออาจสิเป็นหกหกก็ได้เนาะค่ะ ถ้าฝันขึ้น
ครับ
เออ
ค่ะ ถ้าฝันขึ้นถ้าผู้ใดมักค่ะ
แม่น
อาจสิ
เออ
ติดไว้นำแน่ก็ได้ก็บ่เป็นหยังอันนี้ก็เป็นแนวทางค่ะ
ครับ
ที่สาวหนิงเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ถ้ามักก็จัดบ่มักก็ผ่านค่ะ บ่าวต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นบ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อครับผมตั้งแต่มาตามความฝันกับคุณแม่นี่คุณแม่นี่เพิ่นบ่เคยฝันว่าเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาจักเทื่อเนาะครับเนาะส่วนมากเขาก็มาตีกันเป็นตัวเลขเอานะคุณแม่เนาะมาตีกันเอาแต่ว่ารอบนี้ครับพิเศษครับผมพิเศษแห้งๆครับผมคุณแม่เพิ่นฝันเห็นตัวเลข
จ้า จ้ะ
ลอยมา
ชุดครับชุดแรกนี่แวบขึ้นมาแวบขึ้นมา
มันสิลอยมาแล้วมันตั้งขึ้นมันสิมาวืบไปนี่เลยในฝันน่ะนะตั้งอยู่เลยน่ะห้าหก
ครับ ครับ ห้าหกหกห้าเนี่ยชัดเจนตั้งให้เห็นครับ
ห้า ชัดเจนเลยห้าหกเลย
แต่ว่าสามตัวที่แรกนี่ครับผมท่านผู้ชม
แปด
แปดแล้วก็วับไปแล้วก็เป็นหก
เป็นหกแล้วก็เป็นศูนย์
แล้วก็วับไปแล้วก็เป็นศูนย์เนาะครับเนาะเพราะว่าเลขมันแบบขึ้นมาทีละตัวเนาะครับเนาะแต่ว่าห้าหกนี้ขึ้นมาสุดท้ายนี่ขึ้นมา
แม่น แล้วมันประมาณเทื่อหนึ่งมันนี่เป็นห้าหก มันก็บ่หนีมันก็อยู่จั่งซั้นเลยฮอดฮอดลูกเลย
ชัดเจนบนนี้ไปใส่ครับผม ครับ
อืมอยู่จนหอดลูกเลย
จนแจ้ง จนลูกเลยจ้ะ
เดี๋ยวมาติดอยู่ในความคิดเนี่ยติดว่าเป็นหาหกจางปางเลยชัดเจน
ติดมาเลยจ้ะล่ะจำปาเลยชัดเจนเลยจ้ะ
อืมครับผม
ตัวเลข
ครับ
อืม
ก็ชัดเจนบ่แดงอยู่แต่ว่าชัดเจนเลยเดะ
ครับ
อืม ค่ะ
ห้าหกเลยจ้ะล่ะ
ขาวจูนพูนในความฝัน
ค่ะ
แม่น
ครับนี่ก็เป็น
ค่ะ
สีขาวๆสีเทาๆน่ะขึ้นมาเลยเดะ
แนวทาง อืมครับ
อืม
คือลายเสือนั่นแหละ
ครับ
อืม
ครับก็ฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันดีแห้งรอบนี้เพิ่นว่าบ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อเพิ่นว่า
<chuckles>
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยฝันเห็นตัวเลขจังซี่จักเทื่อส่วนมากก็มีแต่ฝัน
เออ อันนี้อยู่เรือนหลังนี้นี่อยู่เรือนหลังนี่ถือเลขหลายเทื่อแล้วหนูนี่
ครับ ครับ
ถูก
อืม
อืมครับ
ซื้อตัวเดียวก็ถูก
อืมครับ
ค่ะ
เอองวดหลังๆมาบ่ได้ฝันบ่ได้แปลเอาน่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็เลยไปซื้อก็เลยบ่ถูกน่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็เมื่อวานก็ซื้อเจ็ดสามออกหกสามจ้ะว่า
อืมครับขึ้นตัวหนึ่ง
เห็นบ่มัน
อืม
ลงตัวหนึ่ง
จะออกมันแต่กี้ก็หนึ่งสี่ก็ออกหนึ่งสี่อีหลีอะเนาะ
ผิดแต้มหนึ่งเนาะค่ะ
ครับติดตามครับ
แม่นค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอค่ะ ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นที่เพิ่นฝันได้สามคืนเดี๋ยวเนาะค่ะ
จ้ะ สามคืนแล้วสี่
ค่ะฝันได้สาม
สามคืน
คืนแล้ว
คืนแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็วิ
จะเห็นว่ามันสั้นๆก็เลยบ่เว้า <chuckles>
ค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะ
จ้ะ
มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ
ตัวเลขขึ้นเลย
ครับ
ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่กอเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะค่ะ ขอบคุณแม่กอหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอค่ะ แม่กอเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นเลขนี่ลอยมาหาเพิ่นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นแนมเห็นเต็มสองตาเลยเพิ่นว่าค่ะ เลขสามตัวที่ลอยมาหาเพิ่นเพิ่นว่าแปดหกศูนย์แปดหกศูนย์เนาะค่ะ เห็นเลขลอยมาสามตัวเพิ่นว่า ตอนแรกลอยมาเด็กแปดก่อนเพิ่นว่า เด็กแปดหายไปเพิ่นว่าเลขหกขึ้นมาเพิ่นว่าเลขหกหายไปเลขศูนย์ขึ้นมาเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยหายมาแปดหกศูนย์เนาะค่ะ บาทที่นี่รอบที่สองเพิ่นว่าแปดหกศูนย์นี่หายไปเบิดแล้วเพิ่นว่า ขึ้นมาอีกเพิ่นว่าห้าหกเป็นเลขสองโตวค่ะห้าหกนี่ไม่หยุดอยู่เลยเพิ่นว่าค่ะ แบบบ่หายไปเพิ่นว่าเห็นแบบชัดเจนหยุดอยู่เลยเพิ่นว่า เป็นตัวสีขาวออกเท่าๆเนาะค่ะ เพิ่นว่า อยู่จนฮอดเช้าเพิ่นว่าห้าหกนี่เพิ่นว่าหยุดอยู่ในความฝันนั่นอยู่จนเพิ่นตื่นเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของเมกอค่ะ ที่เพิ่นฝันล่ะเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับเมกอเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมเด้อค่ะ ตัดกับหมุนนำเนี่ยค่ะ ตัดนำกับนำหมุนนำเนาะค่ะ กันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุหมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ